ค่ะเป็นยังไงบ้างคะปีนี้กำลังจะมีรุ่นน้องแล้ว
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ น้ำเป็นไงบ้าง
เราก็รอเพราะว่าอะไรเพราะว่าปีเราอ่ะคือดูตัวอย่างพี่โบนัสก็หมุนออกมาแล้วปีนี้จะทำยังไงล่ะทีเนี้ย แล้วจะตีลังกาออกมาแล้วพี่ณวัฒน์จะให้คะแนนยังไงล่ะเนี่ย ใช่ไหมคะหนูคิดว่าเนี่ยน้องใหม่ที่กำลังจะมาต่อจากเราก็คือ ต้องแซ่บเกินเบอร์แน่นอนค่ะ แล้วก็รอดูค่ะ
สำหรับตัวน้ำด้วยที่จะต้อง เตรียมเป็นตัวแทนเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เตรียมตัวหนักมาก หุ่นนี้คือหนูก็ต้องแบบต้องกินเวย์แล้วก็คือแบบทุกวันคือออกกำลังกายหนักเกินเบอร์ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของ information ความรู้สำคัญมาก เพราะว่าคอนเซปต์ของเราคือ stop the war and violence ดังนั้นแล้วว่าหนูคิดว่าในสถานการณ์แบบนี้เราสามารถพูดเรื่องนี้ได้ดีที่สุด รวมไปถึง performance ขาดไม่ได้นางงาม performance ป่วยไม่ได้ค่ะคุณแม่ดังนั้นแล้วว่า ทุกวันนี้คือซ้อมเดินบวกไปถึงฉีดยาเพราะเนื่องจากว่าเรื่องข้อเท้า <laughs> ใช่หลายอย่างค่ะหลายอย่างค่ะ
ความเป็นเจ้าบ้านด้วยค่ะปีนี้เรา กดดันไหม
ไม่กดดันรู้สึกฟรี เพราะว่าบ้านเรา Welcome everybody to Thailand เลย เพราะว่าสิ่งที่ดีที่สุดนั้นคือ เราอยากจะแชร์ culture ของเรา เพราะว่าอย่าลืมว่าแต่ละภาคคือจึ้งเหนืออีสานใต้อย่างเงี้ยแม่เราจะโชว์อะไรให้เขาดี เพราะว่ามันเยอะเหลือเกินดังนั้น แล้วตอนนี้เรามีsouvenir เรามีของฝากให้เขาแล้ว
หลายคนบอกว่ามงแรกจะมาเพราะน้องน้ำค่ะ
สาธุลืมไปเป็นคริสเตียน ใช่ค่ะ แต่ว่าหนูมีความรู้สึกว่า เราต้องได้ด้วยความสามารถของเราคือไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพ นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำให้ทุกคนเห็นว่า โอเค พัชรพรเหมาะสมแล้วนะที่จะ get golden crown ค่ะ
ในเรื่องของการตอบคำถามหลายๆคนยังลุ้นอยู่สำหรับเรายังจะพูดเรื่องการเมืองหรือพูดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยบอกไป
ค่ะ ก็ต้องบอกก่อนว่ามันขึ้นอยู่ที่ question ค่ะคุณแม่ ถ้าสมมติว่าตอบเรื่อง การเมืองแต่คำถามถาม นกน้ำเพลินตาแบบนี้ก็ไม่ได้ นกแบบนี้ก็ไม่ได้ต้องตอบให้ตรงคำถามค่ะ ใช่
ก็คือพร้อมฟาด
ฟาดแรงคือกระโดด ค่ะ ฟาด
อ่ะแล้วปรับลุคมาหลายอย่างคนแบบคือฮากับภาพเซตต่างๆที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยน้ำเปลี่ยนตัวเองปรับตัวเองยังไงบ้างคะ
ทุกวันนี้หนูไม่ใช่ตัวเองแล้วค่ะเดี๋ยววันหนึงเป็นคนนั่นวันนี้เป็นคนนี้วันนี้อ๋ออยู่เหมือนเรียนนะอ๋ออีกวันโอ้ยพี่อยู่เหมือนพิมรี่พายทุกวันนี้หนูปรับลุคจนไม่ใช่ตัวเองแล้วค่ะ บอกได้เลยว่าจึ้งมากขนาดตัวเองก็คือจำไม่ได้ อะไรนะคะ
คุยกับใครอยู่
คุยกับทุกคนเลยหนูตาก็ต้องกวาดให้ทุกคนเลยค่ะ
อันในส่วนของพี่ๆท่านอื่นบ้าง
ค่ะ
รองอื่นๆ คาดหวังกับจังหวัดตัวเองยังไงบ้างคะในปีนี้
ที่ใครก่อนดี พี่โบนัส
อ่ะอินดี้ออนโบนัสก่อน
ก็อยากจะให้ติดตามมุกดาหารนะคะ อยากจะบอกว่ามุกดาหารปีนี้มีเซอร์ไพรส์ค่ะ
เอาส
จะเป็นิยังไงต้องอุบแต่ว่าเผ็ดไม่แพ้ปีโบนัสแน่นอน
อ
ต้องสอน
รุ่นน้องนี่ต้องหมุน
ืม
ต้องสอนน้องหมุนอะไรยังไง
แบบว่า
เราคายตะขาบแล้วค่ะตอนนี้ใช่ก็อยากให้ทุกคนมาเป็นทายาทของมุกดาหารนะคะ
เอ อ
ลองคายตะขาบให้ละกัน
7 รอบ
ค่ะ
รุ่นน้อง7 รอบ
โอเค
ทางอินดี้ค่ะ
เลย
ค่ะของอินดี้ก็ปทุมธานีนะคะเชื่อว่าปีนี้ก็จะปังเหมือนอินดี้แน่นอน
อ่ะอินดี้
เพราะว่า วันที่ 20 กุมภานี้นะคะ ก็จะเป็นการคัดรอบแรกแล้ว
ค่ะ
คือว่าคัดประมาณ 79 รอบ ไม่รู้เรื่องอะไร มันยิ่งใหญ่มาก ต้องมาติดตามจริงๆค่ะ
เห็นว่ากรรมการคัดก็เหนียวแน่นแบบว่าแรง
แตกแตนกรรมการแตกแตน อินดี้เอยพี่พอปีที่แล้ว มิสแกรนด์อยู่ประมาณ 7 จังหวัด คือตอนนี้คนเข้าประกวดร้องไห้แล้วคือมันยากืมาก
อ ม
ก็อยากให้สู้ให้เต็มที่เราติดตามค่ะ
ค่ะก็สำหรับพัชชาค่ะนครศรีธรรมราชค่ะก็อยากหาสาวงามนะที่มีความสามารถที่หลากหลายไม่ให้แพ้รุ่นพี่นะคะเพราะว่าต้องมาแข่งกับอีกหลายๆจังหวัดที่เป็นตัวเต็งรับรองว่าปีนี้แซ่บแน่นอนค่ะ
ค่ะน้องๆเป็นนักแสดง ด้วย
ก็ตอนนี้นะคะก็เป็นนักแสดงอยู่นะคะก็ อยากให้ทุกคนนะคะติดตามด้วยนะคะละครนะคะก็จะ on air ประมาณปลายปีค่ะแล้วก็หวังว่า ทางช่องวันค่ะแล้วก็หวัง <laughs> แล้วก็หวังว่าน้องๆที่กำลังจะมาเป็นทายาทของพระชานะคะก็จะมีความสามารถที่หลากหลายเช่นกันค่ะ
อ่ะออยค่ะ
สำหรับของออยนะคะ ก็คือได้คุยกับพี่อเล็กไปแล้วว่าเราจะต้องการแบบ B2B ในปีนี้ ซึ่งปีนี้นะคะเราก็ต้องตามหาช้างเผือกนะคะ ใครนะคะที่สนใจอยากจะมาเป็น B2B ร่วมกับพวกเรานะคะ ก็มาสมัครได้นะคะที่ Miss Grand เชียงรายค่ะ
และเตรียมกำลัง
ในส่วนของเราที่เราจะต้องไปประกวดแล้วเร็วๆนี้
อ๋อ
ยังไงบ้างคะ
ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ณวัฒน์เลยนะคะขั้นต้นที่แบบว่ามอบโอกาสนะคะดีๆอย่างนี้ให้ออยและออยก็ตั้งใจนะคะที่จะทำให้เต็มที่นะคะ เพื่อที่จะคว้า Miss Eco International นะคะ มงแรกให้กับประเทศไทยเราของเราด้วยค่ะ
พร้อมฟาดเหมือนกันไหม
พร้อมมากเลยค่ะ เต็มที่แน่ๆค่ะ
เตรียมความพร้อมว่าไงบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้ก็คือเตรียมชุดแบบเยอะมาก เพราะว่าต้องแอบกระซิบว่า Miss Eco นี่คือเขามีปาร์ตี้ทุกวัน เขาส่งธีมเสื้อผ้ามาให้คือ 12 ธีม ที่ไม่เกี่ยวกับการแบบว่า
ที่ไม่ได้เกี่ยวกับ
ใช่ ที่ไม่เกี่ยวกับการประกวดแต่เป็นการแบบว่าให้เราเตรียมชุดไป ก็รอดูแฟชั่นการแต่งตัวของออยได้เลยค่ะ
ไม่เสียชื่อเจ้าแม่ costume แน่นอน
ไม่แน่นอนค่ะ
เจ้าแม่เปลี่ยนชุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ ให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ
อ่ะรวบตึงฝากแบบว่าเชิญชวนน้องๆว่าเข้ามาประกวด เป็นบ้านเดียวกันกับเราค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนนะคะที่ตั้งใจตอนนี้ก็คือเขียนใบสมัครเรียบร้อยแล้ว ที่จะมาประกวด Miss Grand Thailand นะคะ อยากให้คุณเตรียมตัวให้ดีที่สุดเลย วางแผนให้ดี หาเขาเรียกว่าอะไรนะ หา character ของตัวเองให้ดีที่สุด อย่าได้ลอกเลียนแบบใคร เพราะว่าถ้าคุณลอกเลียนแบบเขาไม่เอาคุณหรอกค่ะหนูพูดได้เต็มปากเลยทำไม เพราะคนที่เหมือนกันอ่ะเขาจะเอามาทำไม ใช่ไหมคะแล้วก็
เราเหมือนกันมาก
โอเค เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกเขาอย่าบอกเขาอย่า
ก็เลยจับมือก็เลยจับมือ
ซิทคอมซิทคอม
บอกเขาอย่าบอกเขาใช่
จังหวะซิทคอมหรือเปล่าคะเนี่ย
ไปต่อไม่ถูกเลยดูสิ
โดนเบรกเลยยังไงล่ะเนี่ย
ต้องบอกว่าให้เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด
อ่
ใช่ให้เป็นตัว
ดีกว่า
า
เอง อย่าได้ลอกเลียนแบบใคร แล้วก็มากกว่านั้นคือนางงาม performance สำคัญรวมไปถึงความรู้ ถ้าว่าหนูกำลังบอกทุกคนว่าการเป็นนางงามไม่ใช่แค่การเดินใส่เสื้อผ้าสวยๆนะลูกนะ ทุกคน มันมากกว่านั้นคุณต้องทิ้งอะไรไว้หลังจากที่คุณเดิน อย่างตัวอย่างคุณทิ้งความเป็น inspiration ให้กับคนให้คนเนี่ยได้ลอกเลียนแบบว่าขนาดผู้หญิงคนนี้เขายังเป็นตัวแทน Miss Grand Thailand ได้เลยทำไมคุณจะทำไม่ได้นั้นฝากให้สู้จนตัวตายค่ะ
โอเค
ค่ะก็ต้องขอฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ